ค่ะไปติดตามภารกิจของรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ค่ะรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะคะเปิดการอบรมพัฒนาศักยภาพเครือข่ายประชาสัมพันธ์ก้าวทันสื่อใหม่ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะนำร่องเป็นที่แรกในภาคอีสานเพื่อสร้างเครือข่ายใหม่และพัฒนาเครือข่ายเดิมให้มีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศค่ะตามนโยบายของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ วันนี้นะคะนายดุสิตสิงห์คีรีค่ะรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายประชาสัมพันธ์ก้าวทันสื่อใหม่ระดับจังหวัดเพื่อสร้างเครือข่ายใหม่และพัฒนาเครือข่ายเดิมทั่วประเทศให้เป็นเครือข่ายที่มีคุณภาพมีองค์ความรู้ความสามารถทักษะด้านการประชาสัมพันธ์การสื่อสารมวลชนกฎหมายเทคโนโลยีและการมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศที่ห้องประชุมภูผาม่านโรงแรมขอนแก่นโฮเทลอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นโดยมีนายสมบัติชัยรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 1 นางทรงศิริแก้วคำประชาสัมพันธ์จังหวัดขอนแก่นนายบัญชากันหาสินประชาสัมพันธ์จังหวัดนครราชสีมาผู้อำนวยการ NBT KHONKAEN ผู้อำนวยการสวทขอนแก่นและคณะผู้บริหารสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 1 ให้การต้อนรับพร้อมทั้งมีผู้เข้าร่วมอบรมจากหลายภาคส่วนค่ะไม่ว่าจะเป็นเยาวชนสื่อมวลชนเจ้าหน้าที่รัฐและเครือข่ายหอกระจายข่าวในจังหวัดขอนแก่นกว่า 80 คนเข้าร่วมการอบรมค่ะ
กรมประชาสัมพันธ์ค่ะโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดขอนแก่นค่ะได้จัดโครงการนี้ขึ้นเพื่อพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์ให้เป็นเครือข่ายที่มีคุณภาพค่ะเป็นกำลังสำคัญในการสื่อสารข้อมูลข่าวสารไปยังชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งผู้เข้าร่วมโครงการค่ะจะได้ความรู้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงในสังคมยุคดิจิทัลตลอดจนสร้างทักษะใหม่ค่ะเพิ่มศักยภาพทางการสื่อสารครอบคลุมความรู้ด้านการประชาสัมพันธ์ตามนโยบายรัฐบาลและการบริหารข้อมูลข่าวสารในภาวะวิกฤตการสื่อสารเพื่อรับมือข่าวปลอมและกลยุทธ์การผลิตสื่อสมัยใหม่ให้โดนใจผู้รับค่ะโดยมีนายธีรพงษ์โสดาศรีอดีตอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์และนายสยมพร วันนูปถัมภ์วิทยากรผู้เชี่ยวชาญมาให้ความรู้ค่ะ
ค่ะนายดุสิตสิงห์คีรีค่ะรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์กล่าวว่าการจัดโครงการในครั้งนี้เกิดจากการผลักดันของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะนางสาวจิรพรสินธุไพรที่ได้เล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาทักษะด้านการประชาสัมพันธ์ให้เครือข่ายเดิมและสร้างเครือข่ายใหม่จึงได้มอบหมายให้กรมประชาสัมพันธ์ในฐานะหน่วยงานที่รับผิดชอบด้านการประชาสัมพันธ์ดำเนินการจัดโครงการนี้ขึ้นสร้างเครือข่ายที่มีคุณภาพทำงานร่วมกับกรมประชาสัมพันธ์ให้มีองค์ความรู้ทักษะด้านสื่อสารมวลชนและการประชาสัมพันธ์ที่จะทำให้ทุกคนสามารถที่จะเป็นสื่อสร้างคอนเทนต์ชี้แจงข่าวจริงข่าวปลอมผ่านเทคโนโลยีที่ทันสมัยเป็นพลังสำคัญในการสื่อสารเพื่อประเทศต่อไปค่ะไปฟังเสียงท่านรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ
ลงพื้น ตัวนี้เทคโนโลยีสื่อสารต่างๆมันก้าวไกลไปกันมากนะครับ ประชาชนทุกคนเป็นเหมือนสื่อคนหนึ่งเลยนะครับ จากเดิมสื่อดั้งเดิมก็คือต้องฟังวิทยุฟังโทรทัศน์อะไรต่างๆนะครับตอนนี้ทุกคนเป็นเจ้าของสื่อนะครับพอเป็นเจ้าของสื่อมันก็จะมีสิ่งที่เป็นความกังวลและเกิดขึ้น ก็คือเรื่องข่าวโป้งข่าวปลอมอะไรต่างๆนะครับ มีการหลอกลวงอะไรกันต่างๆ เกิดขึ้นนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่หนึ่ง ในการที่จะให้ทุกคน ไม่ตกเป็นเหยื่ออะไรต่างๆนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของการสื่อสาร แต่สิ่งหนึ่งซึ่งเป็นงานภารกิจของกรมประชาสัมพันธ์ในการ ทำงานก็คือเรื่องของการสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งงานภารกิจที่เราทำอยู่นะครับ มันก็ยัง บอกว่า มันต้องได้รับการพัฒนาหรือว่ายกระดับการทำงานสื่อสารเพื่อ ให้ชาวบ้านได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารจากทางภาครัฐมากขึ้นนะครับ ก็เครือข่ายก็มีบทบาทสำคัญนะครับ ที่จะมาเสริมแรงการทำงานในเรื่องนี้นะครับ ก็อย่างวันนี้